สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับ มาส่งทุกท่านเข้านอนคืนนี้ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดนะครับกำลังเดินทางออกต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับค่ำคืนนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระสมเด็จคะแนนนะครับ พิมพ์7ชั้นอกร่องหูบายศรี องค์นี้จะเป็นวัดเกศไชโยอ่างทองนะครับ เราก็จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ ต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับ ทุกคลิปนะครับ ผมจะย้ำเสมอนะครับ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ ผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ ให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับ ต้องกราบขออภัยนะครับ ถ้าภาพไม่คมไม่ชัดนะครับ หรือการลงกล้องเบลอบ้างชัดบ้างนะครับ องค์นี้ค่อนข้างที่จะลงกล้องลำบากนะครับ เป็นพิมพ์คะแนนนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่คราบขี้กรุนะครับ ขึ้นปกคลุมบางๆ กระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ ส่วนพื้นผิวพระด้านนอกนี่จะเปิดออกนะครับ สันนิษฐานเจ้าของเก่าน่าจะล้างแบบพอประมาณนะครับ ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันเด่นชัดเจนนะครับ เราจะสังเกตเห็นเส้นบังคับแม่พิมพ์ทั้ง4ด้านนี่จะปลิ้นออกมาคล้ายๆกับขอบกระด้งเลยนะครับ ส่วนองค์พระจะเป็นพิมพ์7ชั้นอกร่องหูบายศรีนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่จะยู่จะย่นนะครับ มองดูแล้วจะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับ ด้านข้างนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เนื้อหานี่ก็จะแน่นนะครับ สังเกตเห็นสภาพพื้นผิวการยุบตัวนะครับ บนพื้นผิวพระจะแตกลานเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ด้านหลังสังเกตดีๆนะครับ เนื้อหานี่ก็จะเหนอะ จะหนึกจะนุ่มนะครับ สังเกตเห็นนะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นมวลสารนี่โรยตัวเม็ดเล็กๆนะครับ กระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ ด้านข้างนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ สังเกตเห็นร่องรอยการยุบตัวการแตกลานนะครับ ด้านบน เช่นเดียวกันนะครับ ตะแคงดูนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับ องค์พระนี่จะคมสันลึกเส้นบังคับแม่พิมพ์นี่จะปลิ้นออกมาเลยนะครับ ด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับ ด้านหน้า เราก็จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่เปิดออกนะครับ เจ้าของเก่าขัดล้างมาแบบไม่ช้ำเท่าไหร่นะครับ พื้นผิวพระนี่คราบขี้กรุนี่ ขึ้นปกคลุมกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ กล้องไม่ชัดบ้างเบลอบ้างนะครับ ผมต้องกราบขออภัยนะครับ ผมพยายามไล่เก็บละเอียด เพื่อเป็นแนวทางนะครับเกตเห็นนะครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์7ชั้นอกร่องหูบายศรีนะครับ สังเกตใบหูนะครับ คราบขี้กรุนี่ปกคลุมกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ องค์นี้จะแก่ปูนนะครับ เนื้อหาก็จะแกร่ง จะเหนอะจะหนึก จะนุ่มนวลตานะครับ ด้านข้าง เห็นนะครับ ร่องรอยการแตกลานบนพื้นผิวพระด้านข้างนะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับคราบขี้กรุนี่ยังฝังตัวแน่นเลยนะครับ ด้านหลัง สังเกตดีๆนะครับ ด้านหลังนะครับ ผมจะไม่อธิบายอะไรเยอะนะครับ ด้านหลังนี่เนื้อหาจะเหนอะจะหนึก จะนุ่มนวลตาพื้นผิวพระนี่ก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ สังเกตเห็นคราบขี้กรุนะครับ โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระนะครับ ให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับ สังเกตเห็นด้านหลังนี่นะครับ ก้อนผงพุทธคุณนี่ผุด ฝังตัวแน่นอยู่ในหลุมเลยนะครับ ด้านข้างด้านนะครับ เกตเห็นนะครับ ผมพยายามไล่เก็บมุมกล้องนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ชัดบ้างเบลอบ้างนี่ ผมต้องกราบขออภัยนะครับ ด้านบนนะครับ สังเกตเห็นนะครับ คราบธรรมชาติคราบความเก่านะครับ รอยแตกลานนะครับ ด้านข้าง สังเกตเห็นเส้นบังคับแม่พิมพ์นะครับ จะปลิ้นออกมาด้านหน้าคล้ายๆกับขอบกระด้งเลยนะครับ ด้านล่างนะครับ สังเกตเห็นนะครับ รอยแตกลานด้านล่างนะครับ คราบขี้กรุนี่ฝังตัวแน่นโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านล่างเลยนะครับ ด้านหน้า เนื้อหานี่ก็จะเหนอะ จะหนึกจะนุ่มนะครับเห็นนะครับ ผมไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ ส่วนไหนไม่ว่าจะเป็นการอธิบายก็ดีนะครับ หรือจะเป็นการลงกล้องก็ดีนะครับ การอธิบายถูกบ้างผิดบ้างนะครับ หรือเป็นการลงกล้องชัดบ้างเบลอบ้างนะครับ ผมต้องกราบขออภัยนะครับ ผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ มีกลุ่มและบุคคลเอาของสนามหรือของเลียนแบบออกมาเล่นนะครับ โลกโซเชียลเราเปิดกว้างแล้วนะครับ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ ได้ไปศึกษาจากหลายๆเพจหลายๆกลุ่มนะครับ ใน Facebook นะครับ มีครูบาอาจารย์เก่งๆหลายๆท่านนะครับ แฝงตัวอยู่ในกลุ่มอยู่ในเพจใน Facebook นะครับ สังเกตเห็นนะครับ ให้เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ค่อนข้างลงกล้องลำบากนิดนึงนะครับ เห็นนะครับ ด้านหน้า โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆยามค่ำนะครับ ขอให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ ค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับทุกท่าน